สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Ban Ball วันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลเหมือนเดิม แต่วันนี้จะมาวิเคราะห์บอล ลีก เอิง ระหว่างทีมแบรสต์พบกับปารีสแชงแชร์แมงนะคะ ที่สนามฟรานซิสเลอเบล เวลา ตีสองตรงนะคะ ราคาบอลปารีสแชงแชร์แมงต่อสองลูกนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาฟังทัศนะของเกมนี้ ด้านปารีสแชงแชร์แมงสองนัดแรกยังไม่มีเนย์มาร์และเมสซี่ ได้ไปหกแต้มเต็มแบบหืดขึ้นคอทั้งคู่ นัดล่าสุด ยี่สิบเจ็ด นาทีผ่านมานำ สามต่อศูนย์ แต่หลังจากนั้นการ์ดตก ให้สตราส์บูร์กตีตื้นมาเป็น สามต่อสอง ก่อนจะได้ปาโบซาราเบีย เปลี่ยนตัวลงมายิงปิด กล่องนาทีที่ แปดสิบหก นะคะ ดูฟอร์มสองนัดแรก สองทีมยังไม่เข้าที่ทั้งคู่ แบรสต์สองนัดแรกสร้างโอกาสได้แต่ปิดกันไม่คม ขณะที่ปารีสแชงแชร์แมงเกมรับมีรวน อย่างไรก็ตามดูสไตล์การเล่นแบรสต์เป็นบอลบุก น่าจะดีกับปารีสแชงแชร์แมงที่จะมีพื้นที่เล่นมากกว่า เจอกับทีมที่มาเน้นเกมรับ ปารีสแชงแชร์แมงอาจจะ ยังไม่มีเนย์มาร์และเมสซี่ แต่ยังมีเอ็มบัปเป้ และอีคาร์ดี้ที่สร้างความแตกต่างได้ น่าจะเป็นปารีสที่คว้าสามคะแนนกลับบ้านไปนะคะ ผลที่คาดอาจจะเป็นปารีสแชงแชร์แมง อาจจะชนะก็ได้ อาจจะชนะในสกอร์ สามต่อศูนย์ ก็ได้หรือว่า สามต่อสอง อะไรเงี้ย ความมั่นใจ ให้ เจ็ดเต็มสิบ หรือว่า แปดเต็มสิบ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้